บอกก่อน จะไปไหน ฮะ ตกนา หืม จะไปไหน เอาเอาตก ตก หืม จะไปไหน อืม เอาบอกแม่ก่อนดีจะไปไหน เอาตก ตก ตก หืม จะไปไหน เอาตก ตก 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 เอา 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 ตกนะ ตกนะ จะไปไหน โอ้ยอยู่บนนี้เหรอลูก เดี๋ยวหนูเดินไปทั่วแม่ทำงานอยู่ ว้าว อยู่นั่นแหละ กวักทำไม <laughs> ฮะ อ้าว อ้าว อยู่นั่นแหละไม่ต้องเรียก อืม ดังอีก บอกว่าไม่ต้องเรียก อยู่นั่นแหละ ไว้ หน้ามึน อ้าว อ้าว หน้ามึน อ้าว อยู่นั่นแหละ เขาทำงานกันอยู่ เอาจะไปไหน เอา เอา ตะกร้าคว่ำเด้อ ตกเด้อ เอา เอา อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวหนูก็เดินไปทั่ว แม่ขี้เกียจตาม เฮ้ย